เราจะไปคุยกันต่อในสิ่งที่คุณต้องมีในการฝึกภาษาอังกฤษกับ 5 Brights Bright ที่ 1 ของเราค่ะ นั่นก็คือตึดึง Bright Facts นะคะและช่วงนี้ลูกก็ขอตั้งชื่อช่วงว่า Bright Facts ภาษา strong ต้องเรียนแบบเป็นธรรมชาติค่ะ โอเค หากเราลองมองดีๆนะคะในส่วนของคำว่า facts F A C T ในส่วนของคำว่า fact นะคะก็จะมีความหมายว่าความจริงนั่นเองนะคะความจริงที่หนึ่งเลยก็คือ ฟังให้ดีนะคะว่า each language ลายมือแย่นิดนึงนะคะอยากให้ดูที่เนื้อหา is different ลองฟังเสียงอีกรอบนะฮะ หากคุณอยากอ่านว่า different ลูกกอล์ฟให้แต่เสียงตัวนี้ภาษาอังกฤษนะฝรั่งมักจะอ่านเป็น different ฟังอีกรอบนะ different different ปิดตัวทีท้ายคำนิดเดียว different different ความจริงที่ 1ทำความเข้าใจในเรื่องของความต่างค่ะ ความจริงที่ 2 นั่นก็คือจำเลยนะฮะว่า each language has a different sound system. Sound system เหล่านี้เป็นเสียงที่เราจะต้องพยายามทำให้ได้ สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าคำนี้ออกเสียงว่า bright เราอย่าหยุดแค่ bite no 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 เราอย่าหยุดแค่แบบ bite no เราต้องกล้าเลยว่านี่มันคือ br br bright bright เห็นไหมฮะ และตอนฝึกเนี่ย do it ทำมันนะฮะทำให้มันเต็มที่ และตอนนี้นะฮะ เรามีอีกหนึ่ง bright มาฝากกัน และนั่นได้แก่ตึดึง bright pronunciation ฟังอีกรอบนะฮะ bright pronunciation นั่นก็คือออกเสียงชัดตัดปัญหาไม่รู้เรื่องค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกนั่นก็คือ each language has a different sound system. Each language has a different sound system. ทุกภาษามีระบบเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ภาษาอังกฤษนั้นจะมีการออกเสียงตัวท้ายคำบ่อยมาก เช่นตึดึงเห็นไหมมี L ตอนท้าย สังเกต สังเกต สังเกตไปเรื่อยๆ สังเกตคำที่เรารู้อยู่แล้ว สังเกตไปเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งคำว่า bright สังเกตสามารถ ถ้าคุณสังเกตอะไรให้ดีๆ นะฮะ และให้คุณ do it now ก็คือทำเลย ออกเสียงปิดคำให้เข้าใจระบบภาษาที่ไม่เหมือนกัน แล้วปิดคำให้ได้นะฮะอ่ะตอนนี้นะคะเรากลับมาอีกหนึ่ง bright โดยส่วนตัวแล้วลูกกอล์ฟชอบมาก เพราะมันจะทำให้ความเข้าใจที่เรามีต่อภาษาอังกฤษดีขึ้นมาก ๆ ค่ะ นั่นก็คือตื้อดึง bright vocab ค่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะรู้คำศัพท์ภาษาไทยทุกคำ แต่บางคนถ้าเกิดว่ารู้ก็ถือว่าเก่งมากนะ ถือว่ามีคลังคำศัพท์ที่สูงส่งเหลือเกินนะฮะ เพราะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าพจนานุกรมเกิดขึ้น เพื่อให้เราไปหาคำศัพท์ที่เราไม่รู้นะคะดังนั้นในภาษาอังกฤษเนี่ยต้องขอบอกกันเลยว่าปกติหากคุณเจอคำศัพท์แล้วคุณไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่าอะไรดังนั้นอันนี้ don't blame yourself นะคะอ่ะอันนี้ลูกกอล์ฟขึ้นให้ว่า don't blame yourself หรือ don't blame yourself นะก็คือ blame เห็นไหมถ้าเกิดว่าคนไม่รู้ศัพท์ก็จะแปลไม่ออกแต่ตรงนี้ถ้ารู้ศัพท์แปลออกเลยว่า blame แปลว่าตำหนิ อย่าตำหนิตัวเองหากไม่รู้คำศัพท์ค่ะ เราสามารถเก็บเล็กผสมน้อยไปได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า it's gonna take time มันจะต้องใช้เวลาช้าหรือเร็วคำศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์ที่เวลาคุณเจอแล้วมันจะยาวมากๆ เช่นคำนี้ คุณไปเจออย่างเงี้ย แล้วมันจะรู้สึกแบบ เฮ้ย กลัว อ่านไม่ออก บางคนก็แบบ ubiqui ฟังดีๆนะคำนี้ก็คือ ubiquitous แปลว่าซึ่งมีอยู่ทุกหนแห่ง เห็นไหมคะว่าไม่รู้ไม่ตาย เพราะว่าคำว่ามีอยู่ทุกหนแห่ง มีอยู่ทั่วๆไปทุกที่ เราอาจจะใช้คำว่า everywhere ก็ได้ เข้าสู่ bright grammar ภาษาแกร่งต้องแบ่งใจให้ grammar ค่ะ แปลเป็นไทยได้ว่า ไวยากรณ์ คุณจะเจอคำตอบแน่นอนว่า เออ ตกลงมันจำเป็นไหมมันสำคัญไหมหรือต้องเรียนอย่างไรคำถามก็คือ ภาษาไทยคุณดีแค่ไหนคะ ในเชิงของ grammar ด้วยนะคะ ให้ลองนึกตามนะคะ คุณมีความรู้เรื่องคำนามแค่ไหนคะ คุณมีความรู้เรื่องคำวิเศษคำสันธานคำบุพบทคำกริยา ลักษณะนาม ประโยคความรวม ประโยคความเดียว ประโยคความซ้อน มากแค่ไหนคะ ตัวอย่างเช่น ตอนที่เราเป็นเด็กไทยและเราพูดว่า แม่คะหนูหิว แม่คะหนูหิว หรือพ่อครับผมหิว เราไม่ได้รู้ว่าพ่อเป็นคำนาม เด็กบางคนตอนพูดคำว่าพ่อได้ เขายังสะกดคำว่าพ่อไม่ได้เลย ดังนั้นเขาไม่สามารถแยกได้ว่าอ๋อพ่อเป็นคำนามนะ พ่อเนี่ยสะกดแบบนี้นะ คิดตามนะคะว่ามีเพลงบางเพลงที่ดังมากในเมืองไทย เช่น It's not about the money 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 we don't need your money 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 we just wanna dance มา Forget about the price tag คำว่า price tag นั้น เด็กบางคนผู้ใหญ่บางคนรู้เพราะเพลงนี้มันดังในเมืองไทย มันแปลว่าป้ายราคา เราเรียนรู้ได้จากเพลงนะคะ มีเพลงนี้ดังมากเป็นภาพยนตร์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องถามลูกเลยนะคะ นั่นก็คือ Let it go let it go เคยฟังไหมปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ดู grammar ให้ดีดู grammar คุณสามารถจำได้ทั้งประโยคเลยว่า let it go แปลว่าปล่อยมันไป โอเคไหมคะ สังเกตดีๆว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่คุณจะจำศัพท์ได้ก็ต่อเมื่อคุณสนุกกับภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ยัดเยียด วิธีนี้ได้แก่การดูหนังค่ะ การฟังเพลง ดังนั้นอันนี้เป็นอันที่ลูกกอล์ฟทิ้งท้ายแล้วกันว่ามันแยกกันไม่ขาดอย่างน้อยสนุกกับมันแล้ว ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาเรียนใส่ใจมานิดนึงเพราะภาษาของคุณจะแกร่งขึ้นแน่นอน และจำไว้นะคะว่า ไวยากรณ์ที่ดี grammar ที่ดี ไม่มีอะไรเสียหายนี่คะซึ่งตอนนี้นะคะ เราได้เดินทางมาถึง Bright สุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ Bright Secrets ค่ะ ใน Bright สุดท้ายของเรานะคะ เราจะพูดถึงความลับที่มันจะทำให้ภาษาอังกฤษของเราแบบเฮ้ย bright ขึ้นมากๆค่ะ และลองเอาไปใช้ดูนะคะ คุณจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แบบคล้ายๆนะคะหรือเหมือนกับ native speaker ก็คือเจ้าของภาษานะคะ ให้ทุกคนลองนึกดีกว่านะคะว่าถ้าเห็นอันนี้เนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าเราอ่านดีๆก็คือจะเป็นการอ่านว่า silent letters อ่านแบบไทยก็ silent letters แต่อ่านแบบดีๆค่ะ เป็นแบบเจ้าของภาษาไปเลย silent letters ถ้าไปดีๆแปลว่าอะไรฮะ silent ก็คือเงียบ letters จดหมายถูกไหมครับ no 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 ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าจดหมายเงียบ letters ตรงนี้เป็นมีความหมายว่าพยัญชนะหรือตัวอักษรนั่นเอง ตรงนี้ก็เลยแปลได้ว่า พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณเคยเจอหรือไม่นะคะในภาษาอังกฤษบางทีเราไปเจอคำนี้ค่ะแล้วแบบ เอ้ย มีตัว K โผล่มาเนี่ยคำว่าอัศวินเนี่ยอ่านว่าอะไร สุดท้ายอ่านว่า knight knight ด้านไปอ่านออกเสียงเหมือนกับคำว่ากลางคืนก็คือ night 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 เพราะตัว K ไม่ออกเสียงค่ะ แน่นอนคุณคงไม่อ่านว่าเจอกันวันจันทร์ถูกไหมฮะ คุณคงไม่อ่านว่าเจอกันวันศุกร์และเราจะรู้ได้ไงว่าพยัญชนะตัวไหนไม่ออกเสียงนะคะ อันนี้ลูกกอล์ฟก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าย้ำไปที่ การเรียนภาษาอังกฤษจาก language learning pyramid นะฮะว่าสุดท้ายแล้ว listening is the key การฟังนะคะ การฟังคือกุญแจและต่อจากนี้นะคะ ถ้าได้ยินอะไรให้เชื่อในหูและมันจะ work จริงๆค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลูกกอล์ฟจะเปิดอะไรบางอย่างให้คุณฟังและขอให้คุณเงี่ยหูฟังได้ดี ให้ดีว่าคุณได้ยินคำเหล่านี้ว่าอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคำว่าเสือดาวอ่านว่าอะไรคะ one two three go.
Leopard, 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 leopard.
ลูกกอล์ฟถามทุกคนหน่อยค่ะ ทุกคนได้ยินว่า leopard หรือ leopard คะคำตอบคือคำนี้อ่านว่า leopard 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 เห็นอะไรบางอย่างไหมคะ ถ้าคุณเชื่อในหู คุณจะไม่ออกเสียงผิด แต่พอคุณเชื่อในสายตาแล้วบางทีมันไปอ่านมันก็เขียนอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ดังนั้นนี่คือสัจธรรมนะคะว่า สิ่งที่เห็นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป คุณจำไว้ว่าเนื้อหาที่เอามาให้คุณใน Bright Future Academy นะคะในคอร์สเรียนนี้มันเพียงพอแล้วค่ะ ที่เหลือมันจะขึ้นอยู่กับคุณนะคะจำไว้ว่า this is your journey นี่คือการเดินทางของคุณนะคะ และขอย้ำอีกรอบนะคะว่า it's your time to shine สวัสดีค่ะ